สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายพาจะพาพี่น้องมาเพาะบัว เผื่อท่านไหนคนเข้ามาดูใหม่ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ถ้ายังไม่เข้าใจวันนี้ยายพาจะมาบอกวิธีในการเพาะหัวบัวแดงหรือว่าสายบัวแดงน้อย ที่เราเอาไปจิ้มกับน้ำพริก จิ้มตำส้มทำกินกับน้ำพริกกะทิ เป็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดี ทำรายได้ให้เราได้ดีมากเลย การตลาดก็ตอบรับดี ในการเพาะบัวแดงนี่คือ อุปกรณ์เราก็จะมี หนึ่ง ถังพลาสติก สีดำหรือสีแดง หรือสีเขียวหรือสีที่มันทึบๆอ่ะ อย่าให้มันเป็นสีใสหรือสีขาว เพราะว่าถ้าเป็นสีขาวหรือมันเป็นสีใส แสงแดดมันจะเข้า มันจะส่อง ทำให้บัวแดงเราอ่ะ ไม่สีแดง ไม่สีชมพู ไม่สีขาว มันจะเป็นสีเขียว มา เรามาเริ่มวิธีเริ่มในการเพาะบัวแดงเลย ในการเพาะบัวแดงก็คือหนึ่งมีถัง สองก็มีหัวบัว หัวบัวต่อถังนี่คือ 5 โลถึง 6 โลต่อถัง มาเรามาเริ่มเพาะกันเลย ก่อนอื่นเราก็เอาหัวบัวมาใส่ลังก่อน อันนี้ก็เป็นหัวบัวที่ยายพาได้เก็บเมื่อวานที่ไปส่งเขา ยายพาก็ได้ตากแดดเดียว ตากแดดหนึ่งนี่มันก็ ถ้าเราล้างสะอาดตั้งแต่ครั้งแรก เราตากแดดหนึ่ง เพื่ออะไรรู้ไหม คือเพื่อให้ไอ้เนี่ย มันเหี่ยวมันเฉา มันก็จะได้ไม่เปื่อย ถ้ามันโดนน้ำเนี่ย ที่ขาวๆอย่างเงี้ย ให้มันแห้งรัดไปนี่ ถามว่ามันไม่ได้รัดรุดร่วงไปไอ้นี่หรอก แต่ถ้ามันเจอน้ำหลายๆวันนะมันก็จะเปื่อยไง ที่เราตากอ่ะ คือก็อยากให้ไอ้ตัวนี้มันแห้งมันรัด พอมันรัดอยู่ก็ไอ้นี่มันเกาะอยู่ก็หัวบัวมันแน่นแล้ว มันก็จะไม่เปื่อยสลายมาอยู่ในเวลาเราโรยตามน้ำอ่ะ น้ำมันจะได้ไม่เสีย มา เราเอาลงถัง 5 โลด้วยจ้ะ 5 โลถึง 6 โลต่อถัง มีแต่ถังเปล่านะนี่ ไม่มีดินนะ บางคนก็จะเข้าใจว่าต้องใส่ดินหรือเปล่า ไม่ต้องใส่จ้ะ ไม่ต้องใส่ เราเพาะ เราไม่ได้ปลูก เราเพาะ เราไม่ต้องใส่ดินเลยจ้ะ เราใส่แต่หัวบัว ถ้าสำหรับคนที่มาหา ไปหามาครั้งแรกที่เอาขึ้นจากบ่อธรรมชาติ คือเราต้องมาล้างแล้วเราก็ต้องมาตาก ตากเพื่อก้านบัวที่ว่ามันติดมากับหัว ให้มันเปื่อย ให้มันเหี่ยว ให้มันย่อยสลายออกไปก่อน เราต้องตากก่อน แล้วหัวบัวถ้าเราถอนมาเป็นยวงเป็นใยมัน หัวบัวข้างในมันยังจะสดอยู่ ที่ว่าหัวบัวที่ว่าเนื้อบัว เนื้อหัวบัว มันยังสดอยู่ ถ้าเราไม่ตากมันจะ ยายพาก็ลองเหมือนกัน ลองถังหนึ่ง มันจะเป็นเปื่อยๆ แล้วน้ำมันก็จะเน่า ยายพาได้ทดลองแล้ว ยายพาก็ด้วยความว่า ไม่ใช่ว่าความมักง่าย แต่ยายพาน่ะเป็นคนที่ว่าไม่มีเวลา ก็เห็นว่ามันแห้ง มันแห้งแล้ว มันแห้งแต่ข้างนอก แต่ข้างในที่หัวบัวที่ยายพาเอามันมาสดเนาะ มันแห้งแต่ข้างนอก แต่ข้างในอ่ะ มันยังไม่แห้งดี ยายพาก็เลย เออ มันคงไม่เป็นอะไรละมั้งว่ะ ก็เลยเอามาใส่ ลองดีว่ายายพาทดลองแค่ถังหนึ่ง อีกถังหนึ่งยายพา อีกหลายๆ ที่ยายพาก็เอาตากไว้ก่อน มันก็เลยเป็นแค่ถังเดียว ของอะไรเราไม่ลองไม่รู้อ่ะพี่น้อง เราก็ต้องลองก่อน ลองแต่อย่าลองมาก เราลองน้อยๆ แต่ถามว่ามันเป็นอะไรไหม มันไม่ได้เป็นอะไรดอก มันก็กลับมาทำได้คือเก่าเลย ถังต่อไปเราก็เอาไปตาก ตากให้มันแห้ง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเพาะใหม่ อีกถังที่ว่ามันสดนะ เราก็เอาไปตากแดด เราต้องตากแดดให้มันแห้งก่อน ที่สำหรับบัวที่เก็บมาใหม่ ต้องตากให้มันแห้ง ยายพาวันนี้ก็จะเพาะสี่ห้าถัง ยายพาจะเพาะห้าถังวันนี้ ถ้าคนไหนไม่อยากไปชั่งก็กะประมาณเอาเลยก็ได้ เอาแค่เต็มในก้นถัง เห็นไหมก้นถังที่เราก็ทำให้มัน เราก็เกลี่ยให้มัน ดูให้ทั่วถัง เราอย่าไปวางบนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ลายให้มันทั่วถัง ลายให้มันทั่วถังนะจ๊ะ ต่อไปเป็นถังที่สาม อุปกรณ์มีถัง มีหัวบัว ถังหนึ่งเราก็ใช้หัวบัว 5 ถึง 6 โลต่อถังนะพี่น้องเด้อ หรือใครไม่อยากชั่ง หรือใครคนไหนที่ สั่งเขามาก็สั่งประมาณ 5 โล 6 โลมาทดลอง แต่ว่าของนี่มันไม่ต้องไปสั่งเขาหรอกเราก็ไปหาตามแหล่งธรรมชาติก็ได้ อันนี้เราล้างแล้วแล้วมันโดนฝน มันก็ มีความชื้นเนาะเนี่ย เราไม่ได้ใส่น้ำมันก็เกิด ถ้ามันหัวที่มันสมบูรณ์ ที่ ในหัวมันหรือในการนั่นน่ะมันมียังมีปุ๋ย มีอาหารที่ได้กินมี หัวมันไม่แห้ง มันก็เกิดถ้าว่ามันโดนน้ำ โดนไอฝนโดนฝนเลย มันเลยเกิด อันนี้ยายพา ที่บอกอันนี้ที่ว่าโดนฝนน่ะยายพา เก็บมาแล้วมาตากแดดแล้วก็ ยังไม่ได้เพาะไง ยายพาก็ ยังไม่มีเวลาสักทีก็เพิ่งจะมีเวลาวันนี้ก็เลยมาเพาะเนี่ย อย่าลืมนะพี่น้องนะ ถังละ5 ถึง 6 โล เดี๋ยวค่อยไปดู อีตอนยายพาเติมน้ำก็ยายพา ใช่อะไร ที่แก้ไขปัญหาของยายพานี่ คือมันเพาะหลายรอบแล้วยายพามันตกยายพาต้องใช้ อะไร สำหรับ แก้ปัญหาสำหรับบัวแดงที่เขาเกิดช้า เดี๋ยวยายพาใส่ให้เสร็จ ทุกถังก่อนเดี๋ยวยายพาจะ มาเติมน้ำว่าให้เติมขนาดไหน แล้วก็จะมาใช้อะไร แก้ปัญหา สำหรับหัวบัวแดงที่เกิดช้า มาดูเราเติม ตอนนี้เราก็ได้เติมน้ำเนาะ ว่าเติมน้ำประมาณไหน น้ำก็เติมประมาณ50 เซน50หรือ60 เซน หรือครึ่งหนึ่งของถัง ไม่ใช่พี่น้องเอาถังใหญ่ๆถังน้ำ100 ลิตรพี่น้องก็จะไปเอาครึ่งถังนั่นนะ ถังนี่ก็สูงประมาณ 40หรือ50เดี๋ยวแป๊บนึง เอาถังนี้ประมาณ60มันก็โศกหนึ่งพอดี พี่น้องก็เติมครึ่งหนึ่งของถังเด้อ พี่น้องก็เติมครึ่งหนึ่งของถัง ถ้าเราเติมมากอ่ะมันจะยาวช้า ก็ควรจะได้ ขึ้นพ้นเหนือน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ใช้เวลานาน ถ้าเราทำขายก็คือใส่ครึ่งหนึ่ง บัวแดงที่ยายพาเก็บมาว่านเนี่ยมันไม่ได้15 วันเลยมันแค่2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ อาทิตย์ละ7 วัน ใช่ไหม7 วันมันก็14 วัน มันก็เหลือแค่วันเดียว <coughs> นั่นแหละห้องยายพาได้2 อาทิตย์ ยายพาได้เก็บ แต่ใครก็จะอยากได้15 วัน หรือว่า โลให้มันอะไรนะ มันยาวเท่าปากถังอ่ะเป็นยาวถึงปากถังอ่ะทุกอันก็ มันก็ไม่เป็นไร มันก็ได้เพิ่ม น้ำหนัก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือมันอ่ะ เพราะว่าบัวมันก็จะแตกกิ่งก้านสาขา มันก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยเนาะ มันก็ได้เพิ่มอยู่ ถ้า 15 วัน 17 วันก็แล้วแต่คนสะดวกที่จะเก็บขายตอนไหน แม่ค้าเข้ามาสั่งตอนไหน มันก็ดีอยู่ แต่ยายพาอยากขาย ยายพาเก็บ 2 อาทิตย์พอละ ยายพาก็อยากได้เพิ่มอีกอยู่ แต่ว่าตอนนี้น่ากลัว หัวบัวก็จะหายากอยู่เด้อพี่น้อง น้ำมันท่วมเนาะ พอน้ำมันเพิ่มมันก็สลัดหัว มันก็หันใจไม่ได้ มันก็ปัดหัวทิ้ง ก็เหมือนกับอะไรนะ เหมือนมันที่มันอะไรวะ มันใบสีมันอะไรนี่เนี่ย ถ้าพี่น้องคนอายุเยอะประมาณ 40 ส่ำยายพา 40 ตัวนี่ เขารู้อยู่ว่ามันเวลามันใบสีมันไอ้นั่นน่ะ มันนี่หัวมันเป็นแบบไหน นี่เราก็เติมน้ำได้ครึ่งถัง ครึ่งถังแล้วนะพี่น้องนะ มาไป เติมน้ำครึ่งถังก็พอพี่น้อง เราก็ทำไป ทดลองไป แต่อันนี้ยายพาก็ทำก่อน ยายพาก็พอรู้วิธี ก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้อง ว่ายายพาเจอปัญหาอะไรบ้าง เจอปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาแบบไหน ยายพาก็เลยเอามาแบ่งปัน ยายพาก็เจอมาก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องคนไหนเขาอยากทำ อยากหารายได้ ที่แรกยายพาก็จะว่าเป็นรายได้เสริมจากในการทำมะม่วงนี่แหละ เห็นแล้วมันก็ดี ตลาดก็ตอบรับดี เขาก็อยากให้ยายพาเก็บส่งเขาทุกวันทุกวันเอง แต่ว่ายายพามันยังไงอะ มันก็ยังมีน้อย มันก็ไม่มีให้เขาทุกวัน วันหนึ่งยายพาก็เก็บสามถัง สามถังเขาก็ขายไม่พอค่ำ เขาก็จบ เขาก็หมด ไปเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวยายพาจะพาไปดูไอ้บัวแดงที่ยายพายังไม่ได้เก็บ ไปดูบัวแดงดีกว่า นะจ้าพี่น้องเราก็มาดูว่า ยายพาใช่อะไร แก้ปัญหาสำหรับ หัวบัวแดงที่เกิดช้า ยายพาก็จะมี หนึ่งมีกะปิสองมีเอ็มร้อยสามมีชูรส ทั้งสามอย่างเนี่ยเราก็เอาผสมรวมกัน อย่างชูรสเราก็เอา เนี่ย ช้อนหนึ่ง กะปินี่ก็เปิดใหม่เลยพี่น้อง กะปิก็ประมาณ มันพูนๆอยู่เนาะก็ประมาณช้อนหนึ่งเหมือนกัน ตามด้วยเอ็มร้อยเอ็มร้อยก็หมดขวดเลย เพราะว่ายายพามีหกถัง ห้าถังหกถัง แต่ใช่หมดไหมมันหนักกว่าจะไม่หมดหรอก แต่เราก็มาทำไอเนี่ย ทำให้มันละลาย <coughs> ทำเอากะปิให้ละลาย เราก็ทำให้ชูรสมันละลายก่อนแล้วเราค่อยไปใส่ เดี๋ยวยายพาคนกะปิก็คนไอ้นี่ให้ละลายก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยไปดูอีกตอนยายพาใส่ ว่าใส่กี่ช้อนต่อถัง ก็คือใส่อย่างถังละช้อนก็พอพี่น้อง ถ้าใช้ไม่หมดเราก็เก็บเอาไว้ ใช้ในตบ ถ้าใช้ไม่หมดก็ เก็บไว้ใช้ ใส่ขวดใส่อะไร ไว้ใช้ในครั้งต่อไปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเททิ้งนะเอาเก็บใส่ขวด ไว้ นี่อันบัวแดงที่ยาย อันนี้ ที่ยายพายังไม่ได้เก็บเด้อ อันเมื่อวานนี่เก็บไม่ใช่ภาพอันเมื่อวานนั้นนี่ อันนี้อันของยายพาที่ยังไม่ได้เก็บ ทำไมถึงยังไม่เก็บ เพราะว่า บัวเนี่ย เขายาวไม่ยังไม่ถึงปากถัง ยายพาก็เลยยังไม่เก็บ เราก็จะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมูลค่า
อันนี้นอฮอนอฮอ
อะไรนอกห่อ
ถ่ายด้วย
นอกห่อก็ได้ในห่อโอ้ยยังจะอยากเอามะม่วงมาโชว์อีก
ชุดอันนี้ครับนี่อันนี้มุ้งจอง
เดี๋ยวมีตั้งลูกหนึ่ง เอ้า
พอแล้ว
อันนี้มีอยู่สามสี่ถังก็มีหลายถังอยู่แต่ฮะ
อันนี้เรา เก็บวันไหนนี่ ป้า เก็บวันไหนนี่
ยังไม่เก็บดอกอีกแค่2 วัน อันนี้ไอ้เพาะทีหลังก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่
ใส่น้ำมันนู้น
ถ้าเรารีบเก็บมันก็จะบางมันก็จะเปลืองไอ้นี่เห็นไหม
ใส่แล้ว
มันยังไม่ยาวเสมอกันไง
ไม่ทีนี้ ยังไงตัวดินวะไม่ดูอ่ะ
น้ำไก่นี่
เออ
น้ำไก่แท้เฮียให้แล้ว
ไอ้นั่นนี่
เติมน้ำอย่างละครึ่งถังก็พอเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายพาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครมีปัญหาอะไรในการทำบัวแดงก็มาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
แม่
ฮะ
มันบอกสูตรเลยนี่